อย่าเริ่มต้นด้วยความคิดที่ว่าจะต้องเอาชนะ เอาความรักที่ที่เรามีกับเขาเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้คลอดธรรมชาติ เพราะว่าท้องแฝดก็คงแบบธรรมชาติไม่ไหวอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะตามฤกษ์เราอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็เข้าไป standby ก่อนอะไรเงี้ยก็ตื่นก็ตื่นเต้น ก็จะบอกว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก พอได้เวลาคุณบอกว่าอ่ะโอเคเอาแล้วนะ จะหลดมิดก็คือเร็วมากเห็นหน้าพี่สายก่อน แวบแรกก็คือด้วยความที่ชมอะหลอนตัวเองมาว่า ลูกฉันจะต้องตาสีฟ้า <laughs> ผมทองตาสีฟ้า ก็เหมือนเห็นเขาครั้งแรกก็แบบเอ้ยตามันฟ้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆคือเมาแหละ เสร็จแล้วพี่พาก็ตามมา ก็ความรู้สึกแวบแรกที่จำได้ก็คือว่าคนหนึ่งฝรั่งคนหนึ่งจีนเลย
หมออยากให้เลือกวิธีการคลอดเองเป็นอันดับหนึ่ง คือการผ่าตัดคลอดเนี่ยนะครับจะส่งผลกับคุณแม่เนาะทั้งในระยะสั้นและก็ระยะยาว ระยะสั้นเนี่ยคุณแม่ที่ผ่าตัดคลอดเนี่ยนะครับมีโอกาสเสียเลือดนะครับมากกว่าปกติ แผลติดเชื้อกว่าจะฟื้นตัวก็นานกว่าปกตินะครับน้ำนมจะมาช้า ในระยะยาวนะครับคุณแม่เนี่ยอาจจะมีลูกคนถัดไปยากกว่าปกติ จะมีอาการปวดท้องน้อยเรื้อรังได้นะครับเพราะว่ามีพังผืดในช่องท้อง มีผลเรื่องของอาจจะทำให้เลือดออกผิดปกตินะครับทางช่องคลอดเป็นเลือดออกกระปิดกระปอย มีผลทำให้ปวดประจำเดือนเยอะขึ้นได้ ในลูกเนี่ยระยะสั้นนะครับออกมาเนี่ยเด็กมีโอกาสหายใจเร็วผิดปกติได้ รวมไปถึงในระยะยาวมีการพูดถึงภาวะภูมิแพ้นะครับที่อาจจะเกิดขึ้น หมออยากให้กำลังใจคุณแม่ทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจ ขอให้คลอดเองให้ได้ก่อนสู้ๆครับ เอาว่าถ้าตามตำราแล้วกันนะครับ เอาถ้าหัวลงทั้งสองคนเนี่ยเราสามารถให้คลอดเองตามธรรมชาติได้นะครับ อย่างไรก็ดีจากประสบการณ์แล้วกัน บางทีเนี่ยคนแรกเนี่ยเอาหัวลงนะครับ พอคนแรกออกมาแล้วเนี่ยอีกคนหนึ่งที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับเขาเปลี่ยนท่า ไปนอนขวางบ้าง เอาก้นลงบ้าง แต่ว่าบริบทนะครับในต่างประเทศ ถ้าถ้าเอาหัวลงทั้งสองคนนะเขามักจะให้คลอดเองก่อนครับ
ครั้งนี้ไม่ไม่ไม่ได้ตื่นเต้นอะนะ ใจตอนนี้คือเหมือนมันอยากจะไปข้างหน้า รู้แหละว่าจะต้องเข้าสู่โหมดแบบเอ้ยอดหลับอดนอน แล้วก็ยังมีโหมดที่ยังนึกภาพไม่ออกเหมือนกัน เพราะว่า เอ้ยพอน้องร้องแล้วอีกสองคนจะตื่นไหมอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเราจะรับมือยังไงก็นึกไม่ออกเหมือนกัน แต่มีความรู้สึกว่าอยากจะฝ่าไปแล้วอะคือต้องบอกว่าตอนช่วงที่ท้องเนี่ยชมแบบเป็นเนิร์ดมาก เนื่องจากว่าเวลาเยอะ ศึกษาเยอะแบบอ่านเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบคิดว่ารู้รู้ทุกอย่าง แต่ว่าจะบอกว่าพอเด็กเขาออกมาจริงๆอะมันไม่มีอะไรที่แบบ by the book อะคือตอนช่วงที่ท้องก็จะคิดว่าเดี๋ยวฉันมันจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้สิถึงเวลากินข้าวทุกคนต้องนั่งพร้อมหน้าพร้อมตากันกินข้าวเป็นเวลาลูกจะต้องรู้จักพอคุณเลี้ยงลูกไปสักพักหนึ่งก็จะอะไรก็ได้ขอให้กินเถอะลูกขอลอง <laughs> อะไรก็ได้ แค่ mindset ที่ว่า จะเอาชนะเด็กเนี่ยคือมันก็ผิดแล้วอะไรเงี้ยเอาความรักที่ที่เรามีกับเขาเป็นหลักอะไรเงี้ยอย่าคิดว่าเราจะควบคุมทุกอย่างได้อย่าคิดว่าเราจะ control ใช้สติอ่ะเดี๋ยวมันก็ ผ่านไปได้
ของประเทศไทยนะครับการคลอดเองกับการผ่าตัดคลอดเนี่ยนะครับค่อนข้างปลอดภัยเรามีการให้ยาฆ่าเชื้อเรามีเทคนิคในการผ่าตัดที่เราเรียกว่า sterile technique นะครับผ่าตัดแบบปลอดเชื้อโอกาสที่จะติดเชื้อเนี่ยก็น้อยลงเรียกได้ว่ามีความปลอดภัยสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นการคลอดเองหรือเป็นการผ่าตัดคลอดครับ เหตุผลอันที่หนึ่งคือคุณแม่สามารถกำหนดเวลาได้กำหนดเวลาในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าหนูอยากคลอดตีสามสิบเก้านาทีไม่ใช่นะครับแต่ว่าในคุณแม่บางคนเนี่ยที่อาจจะอยู่ห่างไกลสามีไม่อยู่ด้วยไม่รู้ว่าเจ็บท้องแล้วจะมีใครมาส่งไหมเขาก็อยากได้ความมั่นใจว่าเวลาเขาเจ็บท้องคลอดสามารถมีคนดูแลได้แน่ๆหรือว่าในกรณีที่เจอบ่อยๆคือเรื่องของกลัวความเจ็บอันนี้ก็มีการศึกษาวิจัยเลยนะครับบอกว่าสิ่งที่จะช่วยคุณแม่ได้คือหนึ่งความรู้ให้มีความรู้ความเข้าใจถึงกระบวนการรวมไปถึงเราจะมีการให้การระงับอาการเจ็บอีกอันนึงนะครับที่เมืองไทยอาจจะมียังไม่เยอะเราเรียกว่า companionship เพื่อนผู้คลอดคือเอาคนที่เราไว้ใจเนี่ยนะครับไปอยู่ด้วยในห้องคลอดความเจ็บเนี่ยลดลงได้นะครับแล้วก็ความสำเร็จในการคลอดเองเนี่ยก็จะสูงขึ้นครับ
อย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยเรื่องแรกก็คือว่าอย่าเริ่มต้นด้วยความคิดที่ว่าจะต้องเอาชนะโอเคแน่นอนแหละพอเขาโตขึ้นเราต้องต้องขัดเกลาต้องอะไรเงี้ยเขาอยู่แล้วแต่ว่าทุกๆการร้องทุกๆอะไรเงี้ยของเขามันคือการสื่อสารนะเพียงแต่ว่าเขายังพูดไม่ได้อะไรเงี้ย ให้เราแบบเหมือนใช้ใจฟังเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปอะไรเงี้ยก็สำหรับคุณแม่ๆนะคะที่อยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับโภชนาการนะคะให้กับคุณลูกหรือว่าลูกที่อยู่ในท้องนะคะก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งค่ะกับชมนะคะแล้วก็คุณแม่ๆคนอื่นนะคะที่ Club Enfa นะคะหรือว่าถ้ายังมีคำถามอะไรนะคะที่อยากจะสอบถามเนี่ยก็สามารถถามมาได้นะคะเรามีคุณพยาบาลเนี่ยคอยที่จะตอบคำถามให้อย่าลืมตั้งค่าเป็นสาธารณะนะคะแล้วก็ติด แฮชแท็ก นะคะเริ่มต้นดีเริ่มที่พันวันแรกกับ Enfa ค่ะ